สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่าง มื้อนี้จะเว้าเรื่องการย้ายงานเนาะ ลักษณะการย้ายงานหรือว่าการมาทำงานประเทศเกาหลี สอบถามเข้ามาหลาย สอบระบบ Epsthailand แล้วเป็นคู่สามีภรรยา สิมาหม่องเดียวกันได้บ่ หรือว่าบางคนถามว่ามีนายจ้างอยู่เกาหลี จะสามารถระบุชื่อเราได้บ่ อิหยังประมาณนี้เนาะ แล้วมื้อนี้ช่วยร้อยช่าง เก็บของเสร็จแล้ว <laughs> จะย้ายไซต์เนื่องจากบริษัทเรียกตัวไปไซต์ ไปอีกไซต์งานหนึ่งเนาะ อยู่นี่ก็มีงานเฮ็ดอยู่ แต่ว่าก็ไซต์เก่าเรียกกลับไปช่วยงานนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ย้ายออกไปสี่คน อยู่นี่ก็ยังมีงานอยู่ แต่ว่าก็คือไซต์ใหม่บริษัทเขาเปิดอาจสิบ่มีคน เขาก็ต้องย้ายคนแล้วก็นำคนเข้ามา ช่วงนี้จะนำคนเข้ามาเยอะแยะนะครับ อันแรกก็ในลักษณะนี้ อย่างเช่น มื้อนี้ผมย้ายผู้เดียวเนาะ โดยปกติแล้วก็ อันนี้เป็นหอพัก แคมป์ก่อสร้างสิฮกแน่ <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดทำงานเนาะ ชุดทำงานครับผม อันนี้ให้เบิ่งห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีอยู่ห้าหกห้องทางนี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำเนาะ ห้องอาบน้ำก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ บางคนก็ทำครัวก็สิเอาถ้วยชามมาล้างอยู่ตรงนี้นะครับ สาระสำคัญมื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องการย้ายงานเนาะ หมายถึงย้ายในบริษัทเดียวกัน บริษัทสามารถโยกย้ายได้ตลอดเวลา อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลเนาะ โดยปกติไซต์งานก่อสร้างก็สิได้ย้ายช่วงประมาณต้นปีนี่แหละ หรือว่าย้ายได้ตลอด เพราะว่าถ้างานเบิดก็ต้องย้าย หรือว่าใกล้สิเบิดก็สิเริ่มทยอยย้าย มีไซต์เปิดใหม่ก็ได้ย้ายคนออกไป ไปซอยไซต์ใหม่ หรืออาจจะนำคนเข้านะครับ ก็จะเป็นจั่งซี้ลักษณะ หมายความว่าแต่ละปีก็มีคนมา แล้วก็แต่ละปีก็ต้องมีคนจบแท็กเนาะ ก็สิหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับ มื้อนี้เว้าเรื่องการย้ายงานก่อนก็คืออย่างเช่นผมนี่ย้ายงานมาสี่เที่ยแล้วแหละปีกว่าเนี่ย มาอยู่เกาหลีได้ปีกว่าบ่ทันพอ2ปีอยู่ ย้ายงานสี่ครั้งแล้วครั้งแรกก็ เพื่อนร่วมงานเสียชีวิตก็ต้องมีการปิดไซต์เนาะครับ แล้วก็ย้ายไปอีกไซต์หนึ่ง หมู่กลับบ้านช่วงปีใหม่ปกติทุกไซต์งานเขาสิให้กลับบ้านช่วงปีใหม่2-3เดือนหรือ4เดือนนะครับเพราะว่าอากาศมันหนาวหิมะตกนะครับอย่างเช่นทางภาคใต้นี่ก็ได้หยุดทุกปีเลยให้ลาพักกลับไปอยู่กับลูกกับเมีย3เดือน แต่ว่าช่วงลาพักนี่บ่ได้เงินนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ก็สิได้เงิน ถ้าผู้ใด บ่กลับบ้านก็ขอย้ายไซต์งานได้ในบริษัทเดียวกันนะครับบ่แม่นลักษณะการลาออก สำหรับคนที่ลาออกก็ต้อง ไปหางานใหม่นะครับไปลงทะเบียนหางาน ตามเขตที่เราต้องการอยากสิไปสมมุติว่า เราอยู่กิมแฮแล้วเราลาออกได้แม่นบ่เราอยากไปเฮ็ดงานอยู่โซลเราก็ไปลงทะเบียนที่โซลนะครับอยากไปเฮ็ดอยู่อินชอนก็ไปลงทะเบียนที่อินชอนไปอยู่นำภาคกลางใกล้ๆแฟนหรืออิหยังประมาณนี้ ลงทะเบียนแล้วก็3เดือนต้องหางานให้ได้เนาะ แล้วก็สอบถามเข้ามาหลายว่าเป็นหยัง ลงทะเบียนแล้วนายจ้างบ่เรียกจักเที่ย ช่วยร้อยช่างมีข้อเสนอแนะก็คือว่า ข้อที่หนึ่งคือเฮาถ้าเฮาลาออกได้เฮาต้องหางานเอง เฮาสามารถสิไปเบิ่งพื้นที่ในการทำงานได้ บ่ว่าสิเป็นงานเกษตรก่อสร้างอุตสาหกรรมเฮาไปเบิ่งก่อนแล้วก็ตกลงกับนายจ้างถ้านายจ้างตกลงแล้ว เฮาจั่งไปลงทะเบียนที่เขตที่นายจ้างสิเลือกเฮาอันนี้เป็น มันสิรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็ก่อนสิลงทะเบียนเฮาต้องรู้ว่าเขตนั้นน่ะ เขามีความต้องการแรงงานบ่โดยปกติแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือศูนย์ช่วยเหลือลองโทรถามเพิ่นถามเบิ่งก่อนว่าเขตใดที่เขารับคน หรือว่าติดตามทั้งเพจ EPS Thailand หรือว่าเพจอื่นๆ ที่แอดมินซอยกันแบบแชร์งานให้อิหยังซี้ครับหมายความว่าสมมติว่าเขาเขตนี้เขารับ2คน3คนถ้าเกิดเจ้ารับรู้ข่าวสาร ช้ากว่าหมู่ เอาเจ้าไปลงทะเบียนแต่ว่าคนที่เขารู้ก่อนเขาไปลงก่อนเพราะฉะนั้นนายจ้างก็มีสิทธิ์ที่เลือกก่อนแต่ว่าบางที ไปลงทะเบียนไว้หลายก็เป็นไปได้ว่าเขาต้องเลือกคนใดคนหนึ่งอิหยังประมาณนี้หรือบางทีนายจ้างเขาได้คนผีแล้วหรือว่าคนวีแล้วที่เขาเดินมาสมัครอิหยังประมาณนี้ แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องว่าสอบมางาน ระบบ EPS Thailand เนี่ยมาคู่ผัวเมียได้บ่อิหยังประมาณนี้เนาะหรือว่ามาเกษตรเนี่ย นายจ้างสิเลือกผัวเมียเลยได้บ่อิหยังประมาณเนี่ย โดยส่วนมากก็ หรืออีกข้อนึงว่านายจ้างสามารถดึงตัวเราได้บ่อิหยังประมาณนี้ครับ โดยระบบ EPS Thailand นี่อาจสิค่อนข้างยุ่งยากสักหน่อยแต่ว่านอกจากว่าแรงงาน Re-entry นี่เจ้ากลับไปสอบใหม่หรือว่า Special นี่กลับมาได้อยู่แล้วแต่ว่า รีเอนทรีมาได้อยู่แล้ว แต่ว่าสเปเชียลนี่ ส่วนมากสิได้กลับมาโรงงานเก่า หรือว่าสถานที่ทำงานเก่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮามีญาติอยู่หั่น เฮาอยากดึงไปบริษัทเจ้าของนี่ อันดับแรกคือเจ้าต้องสอบมาให้ได้ก่อน แล้วเจ้าก็มาทำงาน แล้วเจ้าจั่งหาทางลาออกนะครับ แล้วก็จั่งไปสมัครงานกับบริษัทที่ญาติเจ้าอยู่หรืออิหยังประมาณเนี่ย อันนี้ลักษณะงานเนาะครับ หมายถึงลาออกแล้ว แล้วก็ไปลงทะเบียนเขตที่บริษัทพี่น้องของเจ้า หรือว่าที่เจ้าอยากทำงานนำนะครับ ก็คือต้องทำงานไปก่อน แล้วก็ลาออกจากระบบ EPS Thailand แล้วก็ไปลงทะเบียนที่เขตที่เขาจะรับนะครับ ส่วนที่ว่าสามารถดึงตัวได้บ่นี่ก็มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าถ้าเจ้ามีความสามารถอีหลีนี่ ถ้าเจ้ามาเกาหลีได้หรือพูดถึงมาเกาหลีได้นะครับ เขาสามารถดึงตัวได้จากภาคเหนือไปภาคใต้ ภาคใต้มาภาคกลาง ภาคเหนือ อหย่างประมาณนี้ครับ อยู่ที่แต่ละบุคคลเนาะ ส่วนกลับมาที่คู่ผัวเมียเมื่อกี้นี่ หมายความว่า มางานเกษตรหรือมางานอุตสาหกรรมก็ซ่าง พวกเจ้าต้องมาได้สัญญาจ้างมาก่อนนะครับ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจั่งมาลาออกงานอยู่นี่ แล้วก็ย้ายไปอยู่โรงงานเดียวกันได้ แต่ว่าก็ต้องไปคุยกับนายจ้างเองเนาะ <laughs> หรือว่าให้คู่สามีไปคุยกันเอง โดยส่วนมากที่เห็นก็ ส่วนมากผู้หญิงก็สินำแฟนเนาะ ก็คือบางคนก็ต้องกลายเป็นผี เพราะว่าต้องย้ายงานตามสามี หรือว่าบางคนผู้ชายก็ย้ายงานตามเมีย <laughs> ตามผู้สาวอย่างประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะ และก็ขาดตกบกพร่องหม่องใดก็เล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นแนวทางสำหรับคนที่สิมาใช้ชีวิตในเกาหลี ส่วนคนที่มาอยู่โดนแล้วนี่ เขาก็บ่ค่อยให้คำแนะนำหยังหลายปานใดดอก <laughs> ส่วนช่วยร้อยช่างก็สิเสนอแนะในแนวทางของช่วยร้อยช่างเนาะ มักก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่วยร้อยช่างแหน่ การใช้ชีวิตประเทศเกาหลีว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ ช่วยร้อยช่างก็บ่รู้ดอก อาศัยถามคนรู้แล้วก็เว้าดูๆ เอา ถามแล้วก็พัฒนาเจ้าของขึ้นไป เดี๋ยวมื้อหลังสิมีเรื่องมาเว้าสู่ฟังอีก มื้อนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีรถมารับ แล้วก็เดินทางไปไสใหม่ครับผม โชคดีสู่ผู้สู่คน แล้วก็ช่วงนี้ก็ได้สัญญาจ้างกันหลายๆ แล้วก็ฟ้าวมาประเทศเกาหลี ก่อนสิกฎหมายใหม่สิเปลี่ยนไปหลายกว่านี้ แต่ว่าก็อย่าคาดหวังอิหยังหลายเกินไป เพราะว่าเกาหลีมันบ่ได้สวยหรูอย่างกับซีรีส์ หรือว่าต้องลองมาครับ อาจสิบรรยายบ่ครบถ้วนปานใดครับ ลาไปก่อน โชคดีสู่คนเด้อครับ 안녕히 가세요.